อุ๊ย นี่ใครคะ
ค่ะ
จุย
อาจุยจุย
โอ้ นางนพมาศอ้าวอายซะแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ใครคะ นี่ใครคะเนี่ย
ดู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 เหลมอง
ถ้าจะเอาใน TikTok อะ
นี่ใครคะเนี่ย อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอามามิถือให้
ไอวาไอวามาหาพ่อหน่อย
ที่โจ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพาไอวามาหน่อย
น้อง
นายทำท่าสวยสิ
ปิง
พนมมือพนมมือพนมมือทุจ้า
ปิงปิง
พนมมือทุจ้าสิคะ สีสวยจังเลย อัญญาอัญญาทำพนมมือทุจ้า
เป็นชุดไทยที่แบบว่าเป็นรูปหมีอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
ของ
มาแล้วมาถ่ายรูปเร็ว
อ้าวมาแล้ ว
กระรอกเหรอครับ
ดูกระลอกค่ะ
จุย
อาจุยจุย
โอ้ นางนพมาศอ้าวอายซะแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 
ให้น้องกินเลยวะ
น้องกินแล้วค่ะ
อ่ะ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  เอ้า
โอ้โอ้เกาะ ไม่ได้
เป็นอะไรอ่ะ
กลัวหล่นกลัวหล่นไม่ต้องกลัว
ไปแล้วเหรอคะหืม
มันมียังไม่มีรูปสวยๆอาวาเลย
นี่กินไม่ได้หรอก ถ่ายรูปก่อนพี่ฟ้าไปเอาให้ถ่ายรูปก่อนแล้วถ่ายรูปก่อนพี่ฟ้าไปเอาพี่ฟ้าใส่สตรอเบอรี่ด้วย
ไอวาไอวาขึ้นมายืนบนนี้หน่อยปะ
ได้ได้ได้ยืนขึ้นมาก่อน
ได้ ยืนก่อนยืนก่อน เดี๋ยวพี่ฟ้าสตรอเบอรี่ให้เอาปะ
อุ๊ยอุ๊ยกระรอกกระรอก
โอ้โอ้โอ้ดูนู่นดู
โอ
กระรอกมากินกล้วย
นู่นกัน
้ชุดสวยๆอ่ะ
กระรอกมากินกล้วย
โอ้ โอ้
กระรอกกินกล้วยค่ะ ไอว่าดูหนุนดูหนุนกระรอกก็กินกล้วยเห็นไหม เงยหน้ามองไง
เจอยังเจอกระรอกยัง
ทำมือทูจ้าสิทำมือทูจ้า
No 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 ดู no no I want no
ไหนทุจ้าก่อนทุจ้าทุนกก่อน ไหนไหนไหนนกบินอยู่ไหน
ไม่เอาค่ะ อุ๊ยใครมา
โอ้ยป้าเอ็มคิดถึงหนูมากเลยชุดหนูตอนแหลมากเลยลูก
ใครมา
โอ้ย
ใครมาไปดูสิ
โอ๊ย เอ็มมา
โอ้โหเวอร์มากเวอร์มาก วิ่งสบายปิวเลย ดูทำหน้าดูทำหน้า
ดูไอวาก็ตบหลังฉัน คิดถึงเอ็มไหม คิดถึงค่ะ
มาดามมาเลย
แล้วทำไมพี่เอ็มมาใหม่อ่ะ
ฉันคิดถึงหลานฉันไง
ต้องเป็นงานแน่ๆ
ไม่
ไม่แต่จะไปซ้อมคอนเสิร์ตกับมิวนะ
ฉัน เอ็มมีขนมให้หนูด้วยนะ
อ๋อ
เอา
พี่เอ็มมีขนมเกาหลีนะเดี๋ยวไปนี่ไงขนมของหนู
แต่ว่าต้องกินข้าวก่อน
เฮ้
อ่านก่อนใส่
ย กินข้าวก่อนเดี๋ยวเอ็มให้นะ
ขนมเกาหลีข้าวโพดต้ม
ไม่ใช่ขนมเกาหลีอยู่ในรถจะเอามาไม่ไหวมีข้าวหมกไก่ ข้าวโพด
อายามมาครับ
ข้าวโพดใช่ไหม ใช่ใช่อุ้ยไอวาชอบเหรอคะโอ้โหสบายสบายฟิลเลยชอบเหรอ โพด แกะเดี๋ยวเอ็มแกะให้นะเดี๋ยวเอ็มแกะ นี่ลูกสาวฉัน